พี่น้องครับ มาเอา ตะลิ่งปิงไปกินแน่ โดครับครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องครับเดี๋ยว มีนิทานเรื่องหนึ่งสิเว้าให้พี่น้องฟังนะครับเป็นนิทานเก่านิทานแก่นะครับ ตั้งแต่สมัยพุ่นละดึกดำบรรพ์แล้วครับ เรื่องกากับนกเขาพี่น้อง พี่น้องครับแต่จีกานี่ สีสีขาวครับ กาก้าก้าก้าสีสีขาวบ่ได้สีดำคือเดี๋ยวนี้ได้พี่น้องครับ ส่วนนกเขาก็คือกันครับกสีสีขาวคือกัน บ่ได้สีลายงาม คือเดี๋ยวนี้ครับ กากับนกเขานี่เป็นเซียวหักเซียวแพงกันพี่น้องครับหักกันมาไปใส่มาใส่กะ ไปน้ำกันไปเที่ยวใส่กะไปเที่ยวน้ำกันครับกินกะกินน้ำกันครับนอนกันนอนน้ำกันหักแพงกันหลาย มื้อนึงครับ นกเข้ามาส่วนกาไปเที่ยวสวรรค์ปะนะว่า กา เฮาไปเที่ยวสวรรค์บ่พะนะ ทางกาก็เลยว่าสิไปเที่ยวเฮ็ดหยังสวรรค์ปะนะ นกเขาว่าสิพาไปเบิ่งนางฟ้าฟ้อนปะนะ พอจะตกลงกันได้ครับ กาก็เลยว่า เอาหันเฮาไปเที่ยวสวรรค์นางฟ้าสิมาเข้าบ่สีเฮาบ่งามแหมสีปีกเฮาบ่งามแหม ทางนกเขาเลยว่าบ่ยากเดี๋ยว เฮามาเอาสีแต้มปีกให้กันแล้วจังไปเที่ยวพะนะ จากนั้นครับพี่น้องครับ นกเข้ากับกากะแปวสีมาครับแปวสีมา นกเข้าให้กาท่าสีปีก ก่อนครับ กาใส่เวลาท่าสีปีกให้นกเข้าอยู่ประมาณเจ็ดมือพี่น้อง อยู่ประมาณเจ็ดมือแต่ว่า พอจะท่าแล้วแล้วครับนกเข้ามาซองแวนโอ้มันงามคักแท้ครับปีกไล่นกเข้ามันงามเด้อพี่น้องครับงามหลาย เอาไปที่นี่ที่ตัวท้ายเข้านกเข้าพะนะเข้าพะนะ นกเข้าก็เลยว่าเออเดี๋ยวเฮาสิท่าให้เฮ้ยเฮาสิท่าให้ จากนั้นครับความอิจฉาริษยา ของนกเข้า มีครับ ย่านมูลอกว่า ลอกว่าพะนะ นกเข้าเลยจับสีดำครับมาเทหาดกาหมดตัวจากนั้นครับ กาก็เลยไปแย่งแหวนเบิ่งเพราะแต่แย่งแหวนเบิ่งเท่านั้นครับสีดำเต็มปื้อปื้อกาเฉียดหลายครับ ป๊าดมันคือมาทาสีกูมีมึงเทสีหาดกูสิเหรอ ตั้งแต่มือนั้นเป็นต้นมาครับนกเข้ากับกาก็เลยบ่ถือกันพี่น้องครับเห็นกันบ่ได้นะครับเห็นกันย่ามใดมันสิไล่จิกไล่ตอดกันโลดนี่คือความอิจฉาริษยาครับ ความบ่จริงใจคำว่าเพื่อน บ่จริงใจให้กันนี่คือความบ่ถือกันบ่ถือกันของนกเขากับกาพี่น้อง <laughs> มิฉะนั้นครับคนเฮาครับ ฮักกันก็ขอให้ฮักด้วยความจริงใจครับบ่แม่นทำทาฮัก หาทำทาฮัก มันก็สิบ่เป็นความฮักที่แท้จริง ฮักแพงแบ่งปันพี่น้อง คือจังอาจารย์คมนี่ล่ะฮักแพงแบ่งปันพี่น้องครับบ่ได้แพงเด้ บ่ได้อยากได้แต่ลิงปิงก็มาเอาครับอยากได้ผักได้มีก็มาเก็บไปครับอืม มาฮอดกะเข้ามาประตูหน้าบ้านนี่แหละครับบ้านย่างครับหมู่ที่สิบเจ็ดครับมันสิมีพนักงานต้อนรับอยู่ดอกครับประมาณสามตัว เป็น หมาที่แย่เนื้อเลี้ยงไว้ครับส่วนพนักงานต้อนรับของอาจารย์คมนี่จะไปทางไหนครับมื้อนี้ครับนั่นคือแมวสามตัวคือกัน <laughs> ติดแนวเสียเว้าเสร็จแล้ว <laughs> อืม อืม สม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 พี่น้องสม พอกันชีพหนักแล้วครับมันสมกินต่อไปได้แล้วบ๊ายบาย